Five, four, three, two, one, go.
ช่วงเช้าๆกับหมอกบรรยากาศหมอกตก ผมยามหมอก ตอนเช้าพี่น้อง อยู่หลังวัดของเรา ก็จะเห็นแจ้งขึ้นไป แต่บ่เห็นเลย บ่เห็นภูเขาเลย ปกติสิเห็นภูเขาเดี๋ยวไปเขาสิเห็นภูเขาบ่เห็นภูเขาเลย ตามหมอกเลย พ้อกันแต่เช้า กลับไปอุบลแล้วคืนนี้แหละ เช้าอยู่หลังวัดโสธาราม วัดโพนสวาง ถ่ายบรรยากาศเมื่อวานนี้พาพี่น้องไป ชมวิวทุ่งนาผู้ซอยสิงห์เลี้ยงก็ไปถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง นี่ช่วงเช้าพ้อกันช่วงเช้าก็เลยเห็นหมอกตกเลยถ่าย บรรยากาศตอนเช้าช่วงหมอกตกให้พี่น้องเบิ่ง สิเตรียมตัวออกไปบิณฑบาตแล้วพี่น้อง เดี๋ยว พ้อกันใหม่ ครับ สวัสดีครับพบกับช่องน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ วันนี้พาพี่น้องไปเบิ่ง อยู่ติดวัดพี่น้อง อยู่ติดวัดก็สิย่างลงไปเบิ่งผ้าไอ้ ไอ้ ผ้า สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เขาดำนาผู้ซอยเพิ่นซอยศิล ทางอื่นเขาเลี้ยวเวิดเลือดตำหน้าผู้ซอยเพิ่นเพิ่นละหน้าหลาย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นมาถ่าย ซอยศิลไปขอถ่ายเพิ่นก่อน ถ่ายอันหน้าสารวัตร หน้าผู้ซอยเพิ่นก่อน ว่าไปทางไหนอันนี้ ฮะ วะ บรรยากาศที่ทุ่งนา โอ้ยเหลือหน้าผู้ซอยเพิ่นนี่บ่เนี่ย ว่าโอ้ย ลงไปลงไปนี่วะ หน้าผู้ซอยมันคือแล้วน้ำหลังหมู่อะ โอ้เขาผู้ซอยสินงามแท้ๆแล้วปีนี้ <laughs> กำลังดำหน้าทางนี้แล้วเบิดละ เรากำลังเขียว ว่าพี่น้อง ส้มวิว หน้าผู้ซอยเพิ่น ซอยอ้วนซอยสินเพิ่น เพิ่นแล้วน้ำหลังหมู่หมู่เขาเขียวเบิดล่ะ คนหลายทง ว้าวแล่นมาเนี่ย เดี๋ยวเขาเขาระบาดนี่ว้าย เออ ว่างั้น ปีนี้เขาดกปีนี้เพราะว่าจะคู่ลงมาเยี่ยมเยี่ยมทุ่งนา <laughs> เขาช่วยสิ้นดกแท้แล้วปีนี้นะ เออ ในการเนาะ ผู้ลกกันเลยการเนาะ พาพี่น้องมาส้มหน้าผู้ซอยเพิ่น ติดวัดก็เลยลงมา เด่นจังหน่อย ทางเถือเขาหมากดกง่วงดกบ่จัก <laughs> โอ้ทางวิเขียวเว้ยละเนาะทางนี้เนาะ เนี่ย ตรงสุดท้ายหน้าหน้าผู้ซอยเพิ่นบ่ เหลือหน้าผู้ซอยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็แล้วบ่หรือมื้ออื่นพุ่นแล้วเนาะ ฮะ โอ้ก็สิแน่นอนแท้ ว่า
แล้วก็พออ้างแต่มัดการแล้วมัดเงา อ้าว
อาจจะวัดเก้า กบน้อยบ่ ไปเบิ่ง ซอยเพิ่นไถนาจักหน่อย ฮะ โอ้ปลาใหญ่บ่ ปลาใหญ่ก็ลงมาซอยกันแล้ว นี่การในการ
วางให้คล้องหญ้าตกเทราเลย ซอยกับบ่ไว้ไปซอยไปซอย อ้วน ซอยก็ได้
อ๋อยังอ้วนเรายังเฮ็ดเวียกใครอ้วนบ่เฮ็ดเวียกอย่างนี้
ซอยก็อ้วน
เออ
ซอยก็ได้
ไถง่ายอยู่ดอกบ่ต้องปรับลงลึก
มันล่มเลย
อ่า
มันเลิกมันก็ทำละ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 อะไร
อืม ง่ายหน้าเฮ็ดง่ายอยู่ ลอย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 ดี มันก็ไถง่ายแท้วะ ลอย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  ฝนตกแล้วพอเงิน ได้ขึ้นเมื่อแล้วฝนตกล่ะ
ครับครับ
เมื่อกันขึ้นเมื่อกัน
โอ้เป็นอาจารย์ลงมาแล้วผมตกเนาะ
อ่า
โอ้ยเอาคนน้องไปไว้
โอ้ย ล้มล่ะ
น้ำมันเอาคนมานำนะ
<laughs> ได้ขึ้นเมื่อกันบาดเลย ฝนตกล่ะฝนตกล่ะ นี่นี่อยู่วัดวัดใกล้ๆกันเล่นลงมา วัดมาอยู่ใกล้ๆมาถ่าย บรรยากาศ ให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง ฮะ บ่ได้เอามา <laughs> ฝนตกแล้วขึ้นเมื่อแล้วฝนตก อ่ะก็ สิได้ จบคลิป อยู่ ทุ่งนาพี่น้องฝนมันตกพอดีก็สิได้ขึ้นเมื่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ ไปมักไปสอบก็จะลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง อ่าไป พอกันเขาเขียวบ้านอย่างสิมาถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง รับคลิปนี้ขอคำว่าอยู่ดีไม่แห้งอายุวันโนสุขังพลัง ความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะให้มี แก่ เอฟ ซี ขน่อย พระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ทุกๆคนไปแล้วครับผม